การเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ยมันมีข้อน่าสังเกตอย่างหนึ่งในขณะที่เราไปกล่าวหาว่าพวกคนที่เลือกพรรคประชาชนนั้นโง่บางครั้งเราเองก็ต้องหันกลับมาดูตัวเราเองเหมือนกันเพราะว่ามีกระบวนการที่เรียกว่าถ้าไม่เลือกน้ำเงินแล้วเดี๋ยวแดงกับส้มจะเข้ามาหรือในหนึ่งไม่เลือกเราเขามาแน่มันเป็นมุกเดิมๆถ้าคุณจะเลือกพรรคใดพรรคหนึ่งคุณเลือกก็เพราะว่าคุณชอบพรรคนั้นคุณชอบนโยบายพรรคนั้นแต่ไม่ใช่ไปปั่นกระแสให้บอกว่าถ้าไม่เลือกพรรคภูมิใจไทยเดี๋ยวเพื่อไทยจะกลับมาหรือพรรคประชาชนจะกลับมาอันนี้คือการตัดสินใจลงคะแนนเสียงด้วยความกลัวไม่ควรจะมีความกลัวในการตัดสินใจของคุณการตัดสินใจของคุณนั้นที่จะลงคะแนนเสียงให้ใครก็ตามคุณตัดสินใจบนพื้นฐานของจุดยืนและหลักการอุดมการณ์ของคุณเหมือนผมตัดสินใจที่จะโหวตโนเพราะว่าผมหลักการและอุดมการณ์ผมคือผมไม่เชื่อในระบบการเมืองปัจจุบันผมว่ามองว่าเลือกใครเข้าไปก็ตามมันก็คือการพายเรือในอ่างไม่มีอะไรใหม่ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรของประเทศชาติเพราะระบบมันเน่าเฟะผมก็เลยตัดสินใจไม่ยอมรับระบบด้วยการโหวตโนเพราะฉะนั้นหลักการผมมีชัดเจนส่วนการที่ผมให้คนไปเลือกคุณหมอวรงค์นั้นก็ง่ายๆหลายคนเสียดายเสียงโหวตโนที่เขาจะต้องลงนั้นผมบอกถ้าเสียดายก็เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ก็แล้วกันให้ไปเลือกคุณหมอวรงค์เพราะว่าคุณหมอวรงค์เป็นคนที่ทำงานจริงมีผลงานที่พิสูจน์ได้มานานตั้งแต่การจำนำข้าวผมก็อธิบายหลักการและตรรกะอันนี้ไปให้ท่านผู้ชมฟังแล้วนะแล้วผมก็พูดชัดเจนนะฮะว่าเลือกหมอวรงค์ได้หมอวรงค์เลือกไทยภักดีได้หมอวรงค์ซึ่งต่างกับการเลือกพรรคเศรษฐกิจแล้วไม่ได้พลเอกรังสี